อยู่ใส่ ที่อะไรบอกตรงไหนครับ
สี่แล้วเบิ่งในเพชรสี่แล้วเบิ่งใน
นี่เอาเฉพาะทูบ
หืมสี่แล้วเบิ่งในหนึ่งเจ็ดไหมอืมแล้วอยาก
นี่หนึ่งเจ็ด
เอาทูบชีก็ได้ไปทูบก็ได้จ้ะ
เบิ่งไหม
นี่ <laughs> นี่เจ็ดอันหนึ่ง
อืมนั่นแหละแล้วมันผู้สี่นั่นแหละเอ้า
บ่มีหรอก
คนดวงดี
นี่นะ ตรงนี้นะเนาะ
นี่ยังก็เลขหนาบันไดศาลเลขเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งโอ้นี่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 เห็นบ่ใหญ่ๆนี่นะ
นี่เจ็ดหนึ่งเมื่อมึงนี่หนาบันไดศาลเจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม
เจ็ดหนึ่ง อู้เจ็ดหนึ่งหรือเจ็ดสองเนี่ย เจ็ดหนึ่งชัดๆเลย
มาน้ำกันละเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดสองหนึ่งเจ็ด
เออทำไมเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองเนอะคุณผู้ชมโอ้ชัดมากเลยนี่
อันเย้าเห็นหนึ่งเจ็ดพี่
หนึ่งเจ็ดดิ
จ้า
มีบ่ปลา
นี่เด่นเจ็ดหนึ่ง
อยู่หัวเพิ่นน่ะเย้าเห็นหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ที่บอกกับพี่พ่องอยู่ว่าเห็นหนึ่งเจ็ด
โอ้หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดพ่อแม่พี่น้องเด้อหนึ่งเจ็ด โอ้สาธุสาธุ ซื้อซื้อบ่นี่ครับนี่ ซื้อเลยเนาะ
ซื้อตัวเจ้าแม่เลขก็อยู่นี่เนาะ
โอ้ย
เห็นบ่ วางซั่นบ่เห็นตัวใดเนาะเจ้าแม่เลข
เลขอยู่ตัวนี้
เจ้าเอาแล้ว
นี่หนึ่งเจ็ด
เห็นหนึ่งเจ็ดคือกันบ่จ้า
หนึ่งเจ็ดนี่คันว่าซื้อมาได้แล้วว่ะ
อยู่อยู่หัวนั่นพี่เห็นเป็นหนึ่งเจ็ดอยู่
โอ้ยนี่นี่ชัดๆเลยนะ
จ้า
โอ้ยเราหาตั้งนานมาหกพอๆเนี่ย
หนึ่งเจ็ด
แล้ว
นี่ คันมาหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งสองโอ้ไม่ไม่หนึ่งเจ็ดกับเจ็ดสอง
ได้แล้วได้แล้ว นี่แหม
เอ้ยเจ็ดหนึ่งเอ้
ฟ้าได้แล้ว
เจ็ดหนึ่ง
ไปเช็คเอาคน
นี่เลขเจ็ดตัวนี้ เธอก็เจ็ด
เอาอีกว่าถุง
เจ็ดหนึ่ง
โอ้ยบอ
ก็เอาเสียไปไว้
หรือไม่ก็เจ็ดสองอ่ะโอเคครับคุณผู้ชม มันมันรวยรวยร่ำรวยสุขูสุขคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทำด้วยก่อนปีใหม่เนาะ
ก่อนปีใหม่มีเงิน
มาปีใหม่ให้โชคให้ลาภ
ไปโซ่น้ำปีใหม่แน่
จะให้ได้เงินทำบุญเนาะ
จ้า
อืมลูกหลานก็ไม่ค่อยมีเงินมีทองเด้อปู่เอ้ย ลูกหลานซื้อตัวไหนก็ออกตัวนั้นแหละ โดยเฉพาะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่ มาแน่ จะเป็นเลขล่างบ่
เจ็ดศูนย์แล้วก็สิว่าเจ็ดหนึ่งบ่เนาะ
เป็นเลขล่างบ่เนาะ
เจ็ดศูนย์แล้วก็สิว่าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดบ่
เจ็ดศูนย์อีกบ่
บ่งวดว่าหัน
อ๋องวดก่อนออกเจ็ดศูนย์เนาะ
จ้ะก็สิบ่ออกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดว่า
โอ้ย ก็บ่แน่เนาะใกล้เคียงกันนี่หลีเนาะ
มาดูคนสวยนะ
ปูเตโชเนาะ
เดี๋ยว
ปูอย่างปูเตโชเนาะ
สีหราชเตโช
สีเออปูสีหราชเตโช นี่ครับปูสีหราชเตโช เจ็ดเก้านะครับชมนะครับ ศาลปู่นะครับบ้านเลขที่ เลขสวยนะครับเจ็ดเก้า สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีสีทุกท่านนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยเรามาขอ พรขอโชคขอลาภนะครับ อ่ากับคุณแม่นะครับท่านมาเลี้ยงนะครับมีหัวหมูมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมาเลี้ยง ทุกวันประจำปีนะครับคุณผู้ชมนะครับเป็นจากปีใหม่แล้วท่านมาเลี้ยงตลอดนะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็มีกล้วยมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ช่วงมาเลี้ยงพอดีนะครับ
เพิ่นมาจากทางใดพี่
แล้วก็ เราไปดูเจ้าแม่ตะเคียนกันนะครับตรงนู้นด้วยนะครับ นะเรามาดูกันนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ก็ไปเดี๋ยว
โอ้ ผ่าสามสี อู้เงา
เอาขามาตัวนี้เลย ถึง
สามผืนว่าถึงดิ
ขามาสามผืนผืนละ ผืนละสองเมตรบ่ขามาเนี่ย ขามาสามผืนก็ยังบ่บ่หลอบอยู่
ผ่าสามสี
แก่บนได้ไหนน้อง
ไว้ประจำปีค่ะ
เป็นหลายประจำปี
ไว้ประจำปีเพิ่น
มาประจำปีเพิ่น
ปีใหม่ก็ขอโชคขอลาภขอพร
ขอลาพร้อมได้ไปน้องตัวที่
มันมัน ครับ
ยังยัง เดี๋ยวเราจะขอให้อยู่
บอก
อืม
อู้อีหยังก่อนหลงที
ปู่ สรีหราชเตโช
ปู่ สรีหราชเตโช
นี่หาราเตโช
ปู่ สรีหราชเตโชแล้วก็เจ้าแม่ตะเคียนใหญ่ที่สุดนะครับ
วันนั้นมันได้สามหาอยู่น้ำนี่ล่ะอยู่น้ำเมียตะเคียนนี่ล่ะ
วันนี้ก็ได้เต็มเต็มไปแล้วครับผม สาธุเด้อเจ้าแม่เด้อดูสิลูกหลานลำบาก
ขอบคุณครับ
ต้นก็ใหญ่นะครับให้ลูกหลานได้สักสามตัวตรงๆเด้อ งวดนี้เนี่ย ครับคุณผู้ชมนะครับ
ยังไม่เอายังเอายังไม่เอาคุณอาม
ไปบายไปกับบ้าน
เขียน ติดเจ็ดสอน
ครับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับที่นี่จะมีเจ้าแม่ตะเคียนทิพย์เกสร
ขามาสามผืนบ
ด้วย
เนาะ
รอบ ต้องสี่ผืน
เป็นต้นไงต้นไง
เจ้าแม่ตะเคียนทิพย์เกสรใช่ไหม
ว่าแม่นดีเกสรเด้อ
อ๋อ
ว่าไปแม่ตะเคียนหยังบุ
เขาเรียกแม่ตะเคียนยังครับเนี่ย
ความยาวจากเมตรครับเนี่ย เมตรแปดสิบหรือสองเมตร
สามเมตรจ้ะคืนละเมตร
สามเม็ดมันวะพื้นละเม็ดสามเม็ดอ๋อ
พื้นละมันพื้นละเมตรกว่า
ฮอดอัน
เม็ดกัว
ขามาเนี่ย
ฮอดอัน ฮอดยามเก่ากับมาเปลี่ยนให้เพิ่นบ่จ้า
ขามาต้องมันต้องเมตรกว่าอยู่แล้วสองเมตรแล้วขามา
ผ้าเจ็ดสีอ่ะคุณผู้ชมโอ้ยนี่ครับ เป็นต้นตะเคียนที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็สวยครับคุณผู้ชมนะครับโดยเฉพาะดูฮะ มี คล้ายๆกับพญานาคด้วยนะตามดูแล้วครับมีดูฮะแปลกนะครับมี
ขอถูกขอลา
เพิ่นเรียกเจ้าแม่ตะเคียนอย่างครับเนี่ย มีชื่อบ่ครับ
แต่อันนี้เป็นชื่ออย่าง
คืออย่างครับ
ว่าปลาต้นตะเคียนคือ
อ๋อแต่
ต้นตะเคียนคือจ้ะอันชื่อเพิ่นได้แม่ทิพย์เกสร
แม่ทิพย์เกสรในต้นตะเคียนนะครับเจ้าแม่ตะเคียนน่ะเนาะใหญ่ที่สุดเลยนะครับใหญ่มาก อู้ใหญ่สุดๆนะครับ ผ้าสามเม็ด สองสามผืนนะครับถึงจะพอดีนะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าใหญ่มากนะครับ
คุณพี่นะครับผมที่มาขอโชคอยู่ที่ศาลปู่
นะคุณพี่เราจะจุด
นี่ก่อนนั่นแหละครับ
เตโชจะทำพิธีจุดนะครับผมนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวรอลุ้นก่อนเด้อนี่ครับ คุณพี่ได้เอาเครื่องเส้นนะครับ ผมมาเส้นนะครับผม
เครื่องเส้นไหว้
เครื่องเส้นไหว้ประจำปีนะครับคุณผู้ชมนะครับ
เส้นไว้
ว่าจะเป็น
ขอพรขอโชคขอลาภปีใหม่
หัวหมูเนาะ ไก่
ก่อนปีใหม่เนาะมีหัวหมู
ของหวานของคาวผลไม้รากไม้นะครับ ก็ให้ที่เราจุดธูปขอโชคกับพ่อปู่
มาเด้อวันนี้
ศรีหราชเตโช
มันมาเด้อปูเด้อ
คุณพี่อยู่บ้านนี่เลยบ่ครับผม
แม่นค่ะ
เรียกปูประจำปี
เลี้ยงปูประจำปี
นะครับเรามารอลุ้นกันนะครับ ผมท่านผู้ชมนะครับ มารอลุ้นกันเด้อว่าธูปเสี่ยงทายที่คุณพี่จุดนะครับ ผมอยู่ที่ศาลปู่เตโชนะครับศาลปู่เตโชงวดนี้จะได้เป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ ผมนะครับ คนลองนำตัวนี้เออสามตัว
สาธุเด้อปู่เอ้ยลูกหลาน
สามตัวตรงๆเด้อ
งานประจำปี กันแล้ว
บ้านแถวนี้ติจ้ะ
เพิ่นไหวแล้วนะครับคุณผู้ชม
เว้าแล้วบ้านพี่หมู่หลานจะว่าเราอยู่บ้านใด
เราเราก็จะมารอลุ้นกันนะครับตอนนี้ธูปเสียงทายของเรากำลัง
จ้าพี่หมู่หลานบ่จ้ะ
ครับรอลุ้นตัวเลขธูปเสียงทายนะครับคุณผู้ชมครับ
เด้อ ช่อง
ครับสองเริ่มจะเข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสองนะครับ
เลขสองสองมาพี่พัน
สองครับ
ใช่สองไหม
โอ
ซอง้ใดบ่เนาะตัวเนี้ย
น่าจะเป็นสองครับขึ้นมาแล้วเรื่อยๆนะ อย่าลืมติดตาม ช่องขุมทรัพย์พญานาคด้วยนะครับผม ส่วนมากเพิ่น สิให้เลขแม่นช่วงไหนคุณพี่ เคยให้แม่นช่วงไหนครับเลขส่วนมาก อ๋อเป็นแต่ได้เรื่อยบ่ แล้วแต่ดวงอะเนาะ
อ่าแบบสะดวก
อืมแล้วแต่ดวง ครับคุณผู้ชมนะครับรอดูธูปเสียงทายที่ คุณพี่เขาจุดนะครับว่า จะได้เป็นตัวไหนนะครับรอนะครับตัวนี้มาแล้วเลขสองนะครับเดี๋ยวเราจะดูว่าจะตัวไหนจะมาอีกนะครับ นะครับได้แน่นอนนะครับสามตัววันนี้ได้แน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้คุณพี่เขามาทำ พิธีเลี้ยงนะครับเลี้ยงปู่นะครับถวายปู่นะครับปู่ย่าปู่ยายนะครับ เป็นงาน ทำแบบนี้ทุกปีนะครับแล้วก็เปลี่ยนผ้า เจ็ดสีด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับเปลี่ยนผ้า สามเม็ดนะครับนะสามเม็ด ถวายเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่ใช่เปลี่ยนใหม่นะครับถวายเพิ่มนะครับ ต้นตะเคียนที่ใหญ่ที่สุดจริงๆนะครับสาธุสาธุเด้อลูกหลานมาขอพรขอโชคขอลาภ ขอให้มันมาเด้อก่อนปีใหม่นี่ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภแล้วก็ มีเงินมีทองนะครับจะได้ ทำบุญปีใหม่เด้อครับ คุณผู้ชมครับ
ไปรับผมไหว้ปู่เวลาเตโชนะครับ แล้วเป็นกระจุดธูปขอโชคกับปู่ เดี๋ยวไปเบิ้งนะครับว่าจะได้เป็นตัวเดียว แต่ที่สองวันนะครับ
ครับ ก่อนที่จะไปดูธูปนะครับธูปเสียงทายให้ดูนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับก็มีทั้งกระเป๋านะครับมีโอ้คนผู้ที่มีโชคลาภนะครับก็เอา ทั้งกระเป๋าชุดพร้อมนะครับคุณผู้ชมนะครับ มาถวายนะครับนะครับ นะครับมาถวาย ก็จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณผู้ชมนะครับเป็นแนวทางเด้อนะครับเป็นแนวทางแอดก็เป็นแนวทางเป็นแค่สะพานบุญนะครับ ตรงไหนมีดีๆแอดก็พยายามไปถ่ายทำให้ เอฟ ซี นะครับ แฟนๆช่องนะครับให้ให้ได้ชมนะครับคุณผู้ชมนะครับถึงสถานที่เลยนะครับ นะครับ กระเป๋า ค่อนข้างจะสวยนะครับคุณผู้ชมนะครับ เนี่ยแอดขออนุญาตเดินดูนิดนึงครับ อันนี้ก็มีการลูบแป้งด้วยนะครับคุณผู้ชมสังเกตดูมีการลูบแป้งนะครับ เคยฝันบ่
มาเลยครับผมใส่สอง
ร้านบักเก่าก็แล้วจังหวะเลยที่
ฝันดีป่ะจ้า
ฝันดีบ่
เป็นสามเป็นเก้าแล้วว่ะ
ฝันดีไหม
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเด้อเจ็ดกับหนึ่ง
บ่ปานใดจ้ะ
พี่เคยฝันดีไหม
โอ้ฝันฝันลงหลงลืมๆแล้วจ้ะ
อ๋อฝันลงลงเริ่มเริ่ม
งวดนี้ได้ตัวมากตัวใดน้อจ้า
มักตัวไหนชอบ งวดนี้
ชอบตัวใดน้อมาก
โอ้บ่ทันได้รู้จ้ะ
เพิ่นยังบ่ให้ติ
ว่างั้นหายจ้ะ
ว่าท่านให้ ครับคุณผู้ชมนะครับเนี่ยเลขมาแล้วนะครับเลขมาแล้วสองหนึ่งนะครับ สองหนึ่งมาแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่เลขสองสองหนึ่งดิ
ไหน
สองหนึ่งป่ะเนี่ย
โอ้คนกับช้างเห็นสองหนึ่ง
โอ้สองหนึ่งครับ
เจ้าบ่แก่
สองหนึ่งสองหนึ่งมาแล้วครับรอเลขลุ้นเลขที่สามนะครับตัวเลขที่สามจะเป็นตัวไหนรอดูนะครับคุณผู้ชมนะครับรอดูนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับจะได้สามตัวแน่นอนครับงวดนี้นะครับ
หนึ่งสองหนึ่ง
สองหนึ่งนะครับสองหนึ่งลุ้นเลขที่สามจะเป็นตัวไหนครับอย่างไรรอสักครู่นะครับ
ลูกสาวเราเฮ็ดอันงานญี่ปุ่นที่เฮ็ดหลังใหญ่ๆเห็นบ่
ถูกทุกอย่างงวดที่ผ่านมาแล้ว
ถูกห้าหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ดเต็มเต็มเลย
เออคนแก่ซื้อครั้งแรกเลย
อ่า
ซื้อกับหนูอ่ะ
งวด งวดนี้มักตัวไหนงวดนี้
งวดนี้บ่
เพิ่นได้ตัวไหนตัวเงินทางนี้
งวดนี้เพิ่นเอาแปดแปดกับสี่เก้าไปบ้างค่ะ
แปดแปดกับสี่เก้า
จ้า
แปดแปดกับสี่เก้าเลขเบิ้ลดิ
จ้าเพิ่นเอาเลขตัวนี้ละไปบ้างค่ะ
อ่า แปดแปดสี่เก้าเพิ่นที่ถูกเลขเนาะ ถูกถูกกี่ใบนะ
ถูกหกใบ
หกใบเลยโอ้
ได้สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่
เพิ่งไปมาเมื่อตะกี้เลย
ถูกแพงไหนแพงฝั่งนี้ฝั่งนู้น
นี่แหละสองแผงนี่แหละห้าหนึ่งเจ็ดมันมีหมดเลย
สองแผงเลย
เพิ่นเพิ่นซื้อตัวใดครับหมด
งวดนี้เพิ่นซื้อแปดแปดกับสี่เก้า
แปดแปดก็สี่เก้า
จ้า
สี่เก้าเก้าสี่หกสี่
จ้า
โอ้ตรงกันกับเลขปีใหม่เลยตัวนี้
แม่นแต่เพิ่นกลับหัว
อืมปีใหม่หกสี่ แต่หกสี่หมดแล้ว
กับหัวหกหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ
หกสี่เบิดแล้ว
หมดแล้ว
เลขดังอันดับหนึ่งเลยแหละ
หกสี่มันเลขดัง
หกสี่ดันนะ
หกสี่
จ้าหกสี่อันดับหนึ่ง
อ๋ออันดับหนึ่งเลยเนาะเนี่ย
จ้า
ตอนนี้เลขที่มาแห้งที่สุดตอนนี้มีอย่างไรครับพี่แม่
นี่ หกสี่นั่นแหละหกสี่กับ
ทูบแตกแล้วคุณผู้ชมโอ้ยเสียดายมากเลยแต่ว่าสองหนึ่งเจ็ดแน่นอนเลยใช่ไหม
สองหนึ่งเจ็ดเด้อค่ะแต่ว่าแตกแล้ว
โอ้ยังอยู่ตีนี่พอยังเป็น
น้อยๆทีเดียว
ครับคุณผู้ชมนะครับสองหนึ่งเจ็ดเด้อคุณผู้ชมทูบแตกเลยนะครับแตกน่าจะออกนะครับคุณผู้ชมครับสองหนึ่งเจ็ด แต่ว่าดูทันอยู่ครับเดี๋ยวเราถ่ายทำไม่ทันครับสองหนึ่งเจ็ด
โอ้สองหนึ่งเจ็ดตัวตัวแตก
สองหนึ่งเจ็ดนะครับสองหนึ่งเจ็ดแตกแล้วนะครับคุณผู้ชมแตกแล้วนะครับแตกน่าจะออกแน่นอนครับปู่ให้แน่นอนครับสองหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งเจ็ดเด้อคุณผู้ชมนะครับอยู่ในผลไม้แอปเปิลนะฮะ โอ้ยสาธุสาธุเด้อปู่เด้อลูกหลานขอโชคขอลาภ
อันนั้นหาเจ็ดตัวไหน เอาบ่
งามดิ มักบ่
มาอยู่
ผมว่าสิออกแน่นอนเลยแล้วนี่นะ
ออกอยู่เพราะว่ามันแตกแล้ว
เออเนาะ
หัวหมูกับสิบเจ็ด
หัวหมูสิบเจ็ดบ่
เดี๋ยวไป
สิบเจ็ดว่าอย่างเอเป็นอย่างคือว่าสิบเจ็ด
แล้วเห็นเลขสิบเจ็ด
เป็นเงาแม่เป็นเลข
โอ้เล่นเลขสิบเจ็ด สายเจ็ด
สองหนึ่งเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
เขาว่า
ได้เด้อสองใบ
หน้าผากนะครับคุณชมหน้าผากก็ว่าหนึ่งเจ็ดนะโอ้แมนหนึ่งเจ็ดแมนนี่ลีได้นี่
เปิดบัญชีไป
แคปหน้าจอนะจอไว้ดูเด้อคุณผู้ชมนะครับ ที่นี่ก็ได้ หนึ่ง สองหนึ่งเจ็ดนี่ก็หน้าผากก็หนึ่งเจ็ดนะครับคุณผู้ชมนะครับนะ
สองหนึ่งเจ็ดน้องเฟรมสองหนึ่งอย่างฮะ
หนึ่งเจ็ด
สองหกสาม
สองหกสาม หกหก
หกหกยังหลายค่ะหก
หน้าผากหนึ่งเจ็ดเด้อคุณผู้ชมนะครับ
เห็นบ่หัวหมู
อืม หัวหมูว่าหนึ่งเจ็ดนะ ครับคุณผู้ชมนะครับก็ตัวเลขก็ได้แล้วนะครับตัวเลขที่เราจุดธูปเสี่ยงทายก็เป็นตัวเลข สองหนึ่งเจ็ดนะครับเลขที่อยู่ในหัวหมูที่เท่าอ่า อ่าคุณพี่เขามาถวายประจำปีนะครับหัวหมูมาถวายแล้วก็ไก่นะครับ มาถวายนะครับผลไม้นะครับ นะมาถวายประจำปีแล้วก็มาผูกผ้า เจ้าแม่ตะเคียนด้วยนะครับก็สามสามผืนนะครับคุณผู้ชมผ้าสามสีผ้าสามสีป่ะครับเมื่อกี้นี้ เจ็ดสีและสามสีครับผม สามสีกับเจ็ดสีนะครับคุณผู้ชมนะถวายผ้าสามสีกับเจ็ดสีสามเจ็ดต้นเนี่ยสามสีกับเจ็ดสี สามเจ็ดนะครับ ประจำนวนสามเม็ดนะครับสามผืนนะครับสาม ผืนนะครับคุณผู้ชมนะครับมาถวายพระผม กี่ผืนเนาะมานั้น ครบพอดีไหมสามกับเจ็ดใช่ไหม ครับคุณผู้ชมนะครับตัวเลขก็ทูบแตกนะครับคุณผู้ชมนะครับแปลกทูบแตกนะครับ พอหลังจากออก 3 ตัวแล้วก็ทูบทูบเสียงทายแตกเลยนะครับอยู่ๆก็ล้มแตก ก็ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณผู้ชมนะครับงวดนี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับหนึ่งเจ็ด นะครับปู่เดโชนะครับ ได้ อ่าสองหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดนะครับคุณผู้ชมนะครับขอให้คุณผู้ชมเฮงๆรวยๆเด้อสาธุสาธุ จงอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสาธุสาธุสวัสดีครับผม